ศิลปินบ้านต่อไปในค่ำคืนนี้ฮะ
ยังมี
เป็นศิลปินสาวสวยสดใสครับผมจากจังหวัดอำนาจเจริญ
นี่
ดีกรีแชมป์21สมัยครับ ดวลเพลงชิงทุน
นี่สุดยอดเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับพบกับนี่ พรุ่งนี้พบกับ มวย
สวัสดีครับชมมวยศึก
หอม
ศักดิ์หอมสินครับ
จัดโดยคุณตุ้มนะครับศักดิ์หอมสินครับพรุ่งนี้สนุกกันแน่นะครับวันที่7 เมษายน
ครับพรุ่งนี้ครับผมนะฮะใครที่เป็นคอมวยครับพรุ่งนี้ครับมาชมกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมศึกศักดิ์หอมสิน
อย่าเพิ่งลุกกันไปไหนพี่รักเอ้ย
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
อ๋อไป
ถ่ายรูปกับน้องไปอ่านก่อน
อ๋อ ตอนนี้น้องแอฟมารอแล้ว
น้องแอฟมารอแล้ว
ดวลไมค์ชิงทุน
ฮะแชมป์21สมัย
พร้อมกันหรือยัง พร้อมหรือยังดังๆคุยกันครึ่งชั่วโมงก่อน
ยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวเขาอุตส่าห์นั่งรอตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
เอาเสียงปรบมือให้กับน้อง
แอฟครับแชมป์21สมัยศึก วันดวลเพลงชิงทุนครับ
ขอน้องเปิดทางให้ลูกหลานผมขึ้นมาหน่อยนะครับ เดินทางไปจากอำนาจเจริญด้วย
สาว